สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรม AONO นะคะ ตัวโรงแรมถูกตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลค่ะ ตัวโรงแรมตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่ให้อารมณ์เหมือนหลงไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลย ดูมุมนี้สิคะ เหมือนมากนะคะ เป็นมุมที่น่าถ่ายรูปที่สุดเลยค่ะ บริเวณโรงแรมนะคะ จะถูกตกแต่งไปด้วยต้นไม้สีเขียว ที่โรงแรมปลูกไว้รอบๆเลยนะคะ ทำให้โรงแรมดูร่มรื่นมากๆ ใจกลางโรงแรมจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ อาจจะไม่ใหญ่มากเหมือนพวกรีสอร์ทใหญ่ๆ แต่โรงแรมระดับนี้มีสระว่ายน้ำถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะคะว่าภายในห้องจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ เข้ามาด้านในแล้วเราก็จะเจอเตียงสีขาวเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำ ภายในห้องก็เหมือนด้านนอกเลยค่ะ สไตล์มินิมอล ให้อารมณ์เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศเช้าวันที่สองเนาะ ประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ อากาศดีมากๆเลย ด้านบนจะมีให้เราขึ้นไปดูวิวภูเขาด้วยนะคะ จะเห็นภูเขาเบาๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆค่ะ โรงแรมน่าพักมากเลยนะคะ ราคาก็คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงแต่ละซีซั่นเนาะ ส่วนตอนนี้ที่ไปราคาจะอยู่ที่คืนละประมาณ หกร้อย บาทค่ะ ไม่มีอาหารเช้านะคะ แต่สามารถซื้อเพิ่มได้ที่ที่พักค่ะ สรุปแล้วราคาน่ารักโรงแรมก็น่าพัก สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่าลืมมาพักกันที่นี่นะคะ